เปิดเผยสาเหตุของโรเบโต เฟอร์มิโน่นะครับที่จะไม่ต่อสัญญาในรั้วแอนฟิลด์อีกต่อไปแล้วนะครับสาเหตุที่ว่านั้นเนี่ยโรเบโต เฟอร์มิโน่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยนะครับซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพบกับแอสตันวิลล่าเมื่อวานนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับกับ8ปีนะครับที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลมานะแล้วก็คว้าทุกความสำเร็จกับหงแดงมาหมดแล้วทุกอย่างเลยก็ว่าได้ แล้วเฟอร์มิโน่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆทั้งในและนอกสนามนะครับ เขาให้เกียรติหงแดงอย่างมากเลยโดยที่เขาไม่มีการคุยกับสโมสรไหนเลยนะครับว่าหลังจากนี้เขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเขาไม่มีการพูดคุยเลยครับมีแต่ข่าวลือถึงตัวเขาทั้งนั้นนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีการตกลงหรือพูดคุยกับสโมสรใดเลยนะครับเพราะเขาต้องการที่จะโฟกัสกับการเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างเต็มร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วพอจบซีซั่นแล้วเนี่ย ค่อยว่ากันเรื่องอนาคตของเขานะครับณตอนนี้เนี่ยคือเขาขอที่จะโฟกัสกับลิเวอร์พูลให้เต็มที่ที่สุดดีกว่านะครับและเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าในทุกๆเกมเนี่ยถ้าเกิดเขามีโอกาสที่จะได้ลงเล่นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะทำประตูอ่ะเอางี้ ตอนที่ยิงประตูสำคัญกับอาร์เซนอลเขาก็ทำได้นะครับรวมถึงเมื่อวานเนี่ยเขาก็เป็นคนยิงประตูตีเสมอช่วยต่อลมหายใจในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับลิเวอร์พูลอีกนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดเลยแล้วก็ตำนานที่เขาสร้างไว้มากมายนะครับกับ3ประสานในยุค โมฮัมเหม็ดซาลาแล้วก็มาเน่แล้วก็เขานี่คือแต่ละคนยิงกันเป็นร้อยอ่ะนะแล้วเฟอร์มิโน่เองเนี่ยครับเขาเป็นจอมจ่ายบอลด้วยนะแล้วเขาก็ยังยิงได้เป็นร้อยอีกนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับซึ่งสาเหตุดังกล่าวเนี่ยเฟอร์มิโน่ก็ให้เหตุผลไว้นะครับว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่ยุคสมัยของเขาเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วครับมันถึงเวลาที่ เขาเนี่ยจะต้องจากลิเวอร์พูลไปแล้วครับเพื่อที่จะหลีกทางให้กับคนรุ่นใหม่เข้ามานะครับเขารู้สึกว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอิ่มตัวแล้วกับความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วเขาก็ไม่มีอะไรจะต้องมาเสียใจแล้วอะไม่มีอะไรต้องมานั่งเสียดายไม่มีอะไรจะต้องมานั่งเสียใจแล้วครับเพราะว่าเขาแล้วก็ผู้เล่นชุดนี้รวมถึงสตาฟโค้ชทีมงานทุกอย่างเนี่ยได้ทุ่มเททุกสรรพกำลังทุกความคิดนะครับพาลิเวอร์พูลชุดนี้คว้ากวาดแชมป์มาทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วครบทุกอย่างแล้วนั่นเองครับนั่นคือสิ่งที่โรเบโต เฟอร์มิโนเขาบอกรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วอะมันอิ่มแล้วที่กับที่นี่แล้วนะครับมันครบทุกอย่างแล้วแล้วมันถึงเวลาพอดีแล้วที่เขาจะต้องจากลิเวอร์พูลไปนะครับมันถึงเวลาเท่านั้นเองครับคือเขาไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลยมากมายนะครับคือมันถึงเวลาแล้วแล้วเขาจำเป็นที่จะต้อง ไปแล้วเท่านั้นเองครับเพราะเขาอยากจะได้เหมือนกับจะไปหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงบั้นปลายประมาณนั้นเองครับไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับคือมันเขาต้องการจะไปหาความท้าทายใหม่แหละถึงจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับและเฟอร์มิโน่นะครับก็ยังให้ความคิดเห็นนะครับถึง นิยามที่เยอร์เกนคล็อปเคยให้นิยามไว้นะครับว่าโรเบโต เฟอร์มิโนเนี่ยคือหัวใจของ Gegenpressing คือหัวใจของระบบของเยอร์เกนคล็อปนะครับถ้าไม่มีเฟอร์มิโนเนี่ยรับรองเลยว่าลิเวอร์พูลจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างมากจนในยุคของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจนถึงทุกวันนี้นะครับถ้าไม่มีเฟอร์มิโนนี้ไม่มีทางแน่นอนครับเพราะว่านี่คือหัวหมูทะลวงฟันของเยอร์เกนคล็อปนะครับไม่มีเฟอร์มิโนไม่มีแชมป์แน่นอนครับสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือคำนิยามของเยอร์เกนคล็อปนะครับเฟอร์มิโนเนี่ยก็ได้ออกมาให้ก็ได้พูดถึงนิยามนี้ที่เยอร์เกนคล็อปเป็นคนพูดนะครับก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษมากๆเลยเขารู้สึกแบบ ดีใจไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเอางี้ดีกว่านะฮะเขาภูมิใจมากๆเลยที่ทุกคนในสโมสรทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอลและ บอสของเขาอย่างเยอร์เกนคล็อปเนี่ยให้ความสำคัญกับเขามากๆเลยนะครับแล้วเขาก็ รู้ดีครับว่าเขาเนี่ยคือเป็นหัวหอกของแผนนี้นะครับแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างจริงๆให้มันสำเร็จตามที่เยอร์เกนคล็อปต้องการนะครับและผลมันสำเร็จมันก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นกันนี่แหละครับว่ามัน work แค่ไหนนะครับกับการที่โรเบโต เฟอร์มิโนเนี่ยเป็นหัวใจของ Gegenpressing ครับเพราะเขาก็บอกนะครับว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบ assist ชอบที่จะ assist นะครับมากกว่ายิงประตูด้วยตัวเองซะด้วยซ้ำนะครับแล้วเขาก็มีความสุขมากๆเลยการที่ได้เล่นอยู่ในยุค3ประสานร่วมกันกับซาลาแล้วก็มาเน่นะครับเพราะว่า2คนนี้มัน คมมากๆนะครับ เฟอร์มิโนบอกว่าเล่นร่วมกับ2คนนี้นี่แทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยมีช่องก็จ่ายไปเดี๋ยวพวกมันจัดการกันเองนะ <laughs> เขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆเลยที่ได้ร่วมเป็น3ประสานร่วมกับซาลาแล้วก็มาเน่นะครับเพราะเขาชอบที่จะจ่ายบอลให้2คนนี้ยิงนะครับโอ้โหยิงกันเป็นร้อยเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับเฟอร์มิโนก็สวมบทฮีโร่อีกครั้งนึงนะครับจากเกมเมื่อวานนี้ที่เป็นคนยิงประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลนะครับช่วยต่อลมหายใจให้กับลิเวอร์พูลได้ยังโอเคยังสามารถได้ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปได้เกมนึงนะฮะยังได้ลุ้นฮะยังได้ลุ้นนะฮะแล้วก็หลังจากจบเกมเนี่ยเฟอร์มิโนก็ได้รับการปรบมือแล้วก็ร้องเพลงเฉลิมฉลองให้เขานะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่เขานะครับโดยเฟอร์มิโนเนี่ยได้อยู่ถ่ายรูปกับแฟนบอลนะรวมถึงแจกลายเซ็นนะให้กับแฟนบอลมากเท่าที่เขาจะทำได้ดีกว่าในเกมเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูวิดีโอย้อนหลังนะครับอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะคือแล้วถึงขนาดสตาฟเนี่ยมาเชิญออกไปเขาก็ไม่ยอมไปนะเขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่จะอยู่ต่อครับอยู่แจกลายเซ็นจนกว่าเขาจะพอใจอ่ะจนกว่าแฟนบอลจะแบบ จะไม่มีแล้วอ่ะซึ่งโหมึงอีกเอางี้ดีกว่าเมื่อวานนี้นะฮะโดยเขาได้ให้เหตุผลกับสตาฟนะครับว่านี่เป็นเกมสุดท้ายของเขาแล้วเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วที่จะยืนอยู่ที่นี่ในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลยืนอยู่ที่แอนฟิลด์ในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขามาเสียดายและเสียใจภายหลังนะครับ โหนี่คือสุดยอดนักเตะจอมเสียสละของหงส์แดงอย่างแท้จริงครับ และเขาจะกลายเป็น นักเตะที่เป็นที่รักของชาวลิเวอร์พูลตลอดไปครับ